สบายดีสบายดีพี่น้องสบายดีตอนสาวๆเก่าพี่น้นนองอันนี้อ่อนมามือนี้อ่อนมาซอยซอยดำหน้าลุงนาะพี่น้องเป็นเออเป็นอายของแม่ใหญ่หน่อยนะพี่น้องมือนั้นไปดำหน้าซอยลุงสมเชิงเป็นอายของพอง่อใหญ่โออันนี้มือนี้เป็นอายของพอ่อไม่ของแม่ใหญ่หน่อยมาดำหน้าแล้วก็มาลุงยู่ต่างประเทศเพิ่นอยากเห็นดินเพิ่นเพิ่นซื้อดินไว้หนีเด้อพี่น้องเพิ่นอยากทุบ ดินนะเพิ่นดาแล้วมีเนื้อที่เท่าใดเนาะพี่น้องอ่อนก็เลยมาถึงมาดำหน้าซอนก็มาทายดินให้ลุงเบิงนําตอนนี้ก็อยู่หน้าเนาะพี่อ่อนน่ะพี่รถจักมาแม่ยายอิงกับอันสุมอันพ่อโอน่ะพี่รถไถพี่น้องก็พี่น้องอ่อนสิพาเบิงดินลุลุงนเนาะเออลุงนี่ําไปลุงไร่ซื้อดินไว้เนาะแม่นตัวนี้ยังแ่ ตัวนี้นั่นพูนอยู่เทิงปุ๊บคนเสือไหว่นถ้าเมารผ้าลายส้มเนาะพี่หน้องเนาะมันหนาอยู่หนาอยู่อก็ดีด้พี่นองเ่เลียงบตาเบิงก่อนจะลงนามาชมรีวิววงคูน่ะวนเหลี่ยงแบะนะพี่น้องขอบนในกล่องหอมอนก่อหอมเอยหนาายจุตับจุตับ หัวหดแหละแบ่แบะ so เห็นสะอ่อนมากหัวหด t s ต้นไฮวัดพี่น้องอันนี้แบะลุงคนเลี้ยงไว้อันนี้แบะข้องอัน,นลุงไล่ปีกของมันอยู่นะพี่น้องเดิเน่โอ้แบะลุงไลายลนี่เนี่ยอันนั้นมกินใช่ไหมเน,น,นี่ยเสียเลือดผูกไว้พีหน่องเบิงบ้งเด้อเบิ้งเน่ ม mm ึงเนอพี่เนาะดูแลยมีก็มีความสุขแล้วแหละบ้างเนี่ยเต็มอยู่คนเลี้ยงไว้เป็นสาวมาจากแมนเบิร์ตบริเวณแถวนี้พี่เนาะเออบริเวณนี่แมนเบิร์ตหน้าเพิ่นเห็นบ่ มืนอนี้ก็สิมาดำหน้าเนาะแต่แต่วิภาพี่น้องมาเบิ่งอันไฮหน้าดินไฮดินหน้าเพิ่นมือนี้เพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงขั้วไอ้โอ้โหเพิ่นเป็นอไอหรือเป็นน้องเนาะลูกอ่ะเนาะอันนเพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควายพี่น้องเนี่ยหน่อยใหญ่หน่อยได้สำนี้ก็ดีใจดอกมาหาอยู่ไฮอยู่หน้าพี่เพลี้ยงงัวเนาะเลี้ยงควายเนาะ ลินเพิ่นน่ะแม่นบิเด้อพี่น้องบ่มันมันยาวบ่บ่บ่ถึงบ่ถึงมันหลายเพิ่นซื้อมาใหม่าอันจักแสน4แสน5แสนก็ขึ้นฮเทิงบ่นี่ต้นหอกต้นม่วงเพิ่นก็สิปลูกมันนําเนาะพี่น้องลุงเพิ่นปลูกมันอือจไปตคเถาะนี่พี่น้องอุ๊ยมาอดงานอดงานเนาะเห็น่จก็บ่ได้ ใ <c oughs> นพี่อ่อน<ต>อันนี้นาหามันเพลิแนแมนเบิร์ดหรือเอ่ยปูจนลงสุดผุนดินแล้วน่ะมันดินของเหล้าน้ำน่ะกะดินของนานน้ำปะใน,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 นพี่เนาะดินเพลินนะพี่เนาะบนไอหัว่าเพลินปูเพียงไหวนี่เต้ยบนแหล่เนี่ยมส,สุดสายสุดแสงตาพี่เนาะอันนี้โตที่มันเป็นเดินแล้วเนาะที่มันมันแปลแล้วพุ่น ที่ว่าตอนนั้นมาเห็ดหัวอยู่เทิงๆขึ้นไปบนซัมหล่อเหนวแห้งเปนสีขาว้านพยแ่าวไันสว่าแต่ว่าล้านดูวนก็สือเครื่งหนึ่งกับหาแสนแหละดินกวางแห่งกวงตัวดินเขามีอีกพี่น้องเกว่าดินาอันกวกแต่ว่าแม่นี่นอกจอากผ้ากันไปเบิงอยู่แต่ว่ามันมันกว่างแห่งพูนตัวเป็นปลาเป็นดงเป็นเนตรหัวขึ้นไปไอสเาอเห็นหนี่คือสพผอแต่ว่าอันนี้มันพะ กวางกววายตทามเมนเบิร์ังวะเยอะมาหอดให้มันมแลนะเนานะเดออนะี๋ยวกระหอดนะเนาะปีนี้ประเทศกวางกว่าเกนะาเนาะปีนี้ประเทศกวงก,ก่วเกาพี่น้อง ดินด,ดีลุงลุงกำไพ่ซื้อไหวนะเย็นบอ่อปีเนาะอืมห,หมันเบินปีนี้สีคือสีไดล,ยลยนยเนาะปีเนาะดินเบินอันลายแหย้งพีเนาะขึ้นไปเทิงผุนไม่แน่หน่อยกับบรภาพาไปมันยังมันยังหกอยู่นยเนาะาอเย็นแต่ซ้ำพวกมันเป็นแปดนี่ ดินทั้งเบิร์ตสิบเอทเฮกตาร์แต่โบหัวมันจากลายลายหนึ่งมันจกเฮกตาร์นะพี่เน,นาะม,ม,ม,มาดำหน้าซอยพอลุงมาเบิ่์งไ้อ้อยไ้มันเพิ่นก่อนว่ามันเป็นตาหนาอย,ยูนะ่แห้งเนาะพี่น้องเพิ่นอยู่นะ,ะเกษตรนะมาดำน้าเลยเป็มาดำหน้า,นา,นาซอยเพิ่นบัด็ักมื้อ โอ้มังโม่ไฮโอ้พี่เนาะอ้คือเป็นโดเกลย์ไงสองหน่อยหนึ่งพี่พี่เออนี่ปลาละปูมังโม่หนึ่งเป็นเจ้งปูมันเกิดเองใช่ไหมจ๊ะแบบปูผสมกันเลยพี่เนาะกะปูมังแตงมังโม่ผสมกันก็ได้กินเนาะหนานีเนาะซ่อนดินบนแหงพี่เนาะขวงแหงอะไรอันนี้คนทางไม่ยอว่ามาสบายอข้าวมี๊ข้าวคนทางมันแก่ขวงซำข้าวมี๊ไม่ใหญ่หน่อยบ่ กลวงกลัวอ like ีกพี่น้องเอ้อตามันเย็นหน่อยไรพี่เอ้ยมึงในดินจักสีจักไหลเนาะทังตัวเขงพุ่นฟองพี่น้องเอ้ยกลวงกลัวงเพิ่นปูเด็กพี่น้องมีทั้งกกหมึกต่อหมักตออชักพี่ช้างพิยาไลพี่น้องเออก็หัวก็ควายก็หนองหมอกหนองไม่งัวกะปล่อยตามสบายได้พี่น้องเอ้ยงัวเลี้ยงไว้ก็ปล่อยนี่แหละที่พี่น้องเห็นบอกปล่อยกินเน้อทั้งผาปูนเพิ่นสีปูกันสปลังเนาะพี่น้องเนี่ยดินลู อ่ะไอ้ของแม่ใหญ่น่อยแต่คนล่ะแม่เนาะพี่น้องนี่พี่น้องดินกลัวให้อ่อนสะอ่อนแห้งนี่พี่น้องเออวงเนี่ยแบบมันง่ามอ่ะพี่น้องมึงมันเป็นใจยูไปยูโก้แบบยูเอเอสเนาะพี่น้องมาปลุกอยู่นี่เนาะพี่น้องเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่พวกนี้เนาะไปยาวไปหมดแหละพี่น้องเอ้ย ให้บรรยายก็สิบ่บ่จบบ่เบิดเนาะเพราะว่าดินน่ะกว้างแฮงเทิงอยู่เทิงพุ่นก็ยังมีเนาะพี่น้องอันนี้อ่อนก็สิไปดำนาดำนากพี่น้องเอ้ยสิพ่นลงก่อนก็ลานพี่น้องลานที่ดำนาอยู่เขาใหญ่ไว้พี่น้องเห็นตะกี้ยังนอันนี้อยู่แต่หน้าเนาะบ่ได้สขบ้านเพิ่นบ่ได้เข้าเฮียนเด้อพี่น้องอยู่หน้า เล็กๆยิงยูโรปุ่นลยพี่น้องเจ้าคุณค้าไว้เจ้าไฮพี่เนาะเนี่ยมาเบิร์ดได้มีน้องสองน้องสาวโอ้ยคักปัญญังพี่น้องเอ้ยมีตัวแคมน้องทางนั้ปลากระดำหน้าทางคุณปลากระปูมันซาบะลังหน้ากรดินกวงกวงปุกโอ้ยลายใหญ่ลายใหญ่โบไปพี่น้องกวงแหงไอ้ก็ซั่งยิง พี่ยาลงหน้ามุล่พี่น้องเอ้ยมีครบทุกอย่างมึงดูอันเลี้ยงหางเลี้ยงเป็นเลี้ยงไกู่ข้างไว้มีน้องปลามีแบะมีงัวมีเดินกงกวงปลูกมันสมาลังมีน้องสองน้องพี่น้องผู้กินเขาลงดับหน้าเลยแบบนี้เลยมีน้องไปลงก่อนอ่อนละเสือมันนี่ nhưng thật là đẹp, đó, nắng nắng nghe nắng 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 nhiều nắng đam Nó bên nắng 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 tông nắng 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 ซอยเพิ่นพี่น้องมาซอยพอลุ่งปื่นกับสิบไปนหน้าเบาป่วงพี่น้องบ้านละแล้วเรือหน้าเบาป่วงอีกมองนี่มาซอยพอลุงก่อนมาซอยพอลุงไล่ ทั้งขุนก่อนบ่ทั้งุูบุดเลยพูนทั้งหมง่งทั้งลูกกาอันนี้มีครบสุดนะพี่เหล่านะหน้าเพิ่นมีครบสุดมีเบดิดมีทั้งงัวมีเป็ดมีไก่มีแบะสมบูรณ์แบบแล้วแบบนี้สมบูรณ์แบบ กำลังปูอย่ยงัต้นเพียงกบหมกม่วงหมกเมียงน่อยงนวเบ่น้ำลอยไม่ตัวเบะเอาลอยเอ็มเราหลังจากข้นจัให้ทับอิดอันนี้ให้ที่สองกําลังขาเนาะห้ยยยยอันนีกระเป่าก็กำลังลุกค่ะ เมียยายหลายๆพุ่นเมียหลายเพิ่นทางุดโพอันนี้ก็ลกกเนาะพี่น้องบ่ให้นใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยเริ่มแดดละาบ่ได้แดด พ่นสีดำหน้าซ่าก,กูามูพุ่นนะเบิ่งหน้าหน้าเพ,พิ่นกูพี่น้องเลยเนี่ยน,นอนขนาดใกล้ตอดเขา่ากรบโปรปานพึ้นมาวันนี้โอ้ยเพิ่งอลูกอ้อนเหมือนนี่ลุกหน้ามันได้พ่อได้จับอันกล้องให้ Những luôn người khen thêm nữa. Nhuôi, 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 <laughs> Nà nưng này cả mắt nưng có đi. <laughs> bảo sai, sù sù xây nhung bảo đây, bảo sai, bảo xây nhung hang vay rồi. ไว้ยกุมูอันนี้ทีมงานลกกาล็กกากับวัขนาดนั่งเท้านอนหูแล้วอันนี้แม่ปานนลาล็กน้ำดำน้ำพี่น้องเลยฟ้าว เตี้หนุ่มหน่อยคนใส่แรงงานทั้งนี้ของเต้ผู้บริหารผูรุ่งเห็นไหมเมื่อผ่พลุงป่านขันยัยไรแบบมันรูมันขาดต้อการป,ป่านนะ mới cả, nghe tiếng đứa đi tiêm pha lăng này, lúng láy này, ai, nhẹ nhõi hơn, bên... bọc khoai mướn được pino người sao hăng cháy khát hơn chứ? Nô, lăng mát, soi lùng nô. Po on mạc mà nó nô pino. แล้กิดนีออนกับฝาเพราะที่นีาา่เราทำมากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับลังแจอ้อนในเดิมเดอมเด้อ,รอ,รอพรากันมากินอาจารย์ายบาย